นี่นะครับ อาหารจานเด็ด อร่อยได้จากของเหลือใช้นะครับ เรามีเส้นก๋วยเตี๋ยวเหลือเมื่อวันเสาร์นะครับ ผักด้วย ส่วนผักนี้เรามาจากโครงการหลวงนะครับ เราเลยเอามาทำผัดซีอิ๊วนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราบอกก่อนว่าเป็นของเหลือมาจากวันเสาร์นะครับ พอดีวันเสาร์เราไม่ถ่ายให้ท่านดูนะครับ ยุ่งมาก คนจะเป็น สิบยี่สิบ คนนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวของเรา ฉะนั้นของเราอร่อยมาก ถ้าท่านอยากกิน ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ เอาละครับ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เรามีหมูแครอทนะครับ อันนี้คะน้านะครับ แล้ววันนี้เรามีพิเศษต้นหอมใหญ่ญี่ปุ่นนะครับ ลองดูครับ ส่วนเครื่องปรุงเท่าที่เห็น มีอะไรใส่อันนั้นนะครับ เอาละครับ เรามาน้ำมันพืชเราใช้คาโนล่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใส่เยอะนะครับน้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมไปเลยนะครับ กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียม ผัดให้หอมนะครับ ใส่หมูนะครับนี่นะครับ ผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แครอทนะครับ นี่ครับ ใส่ต้นหอมนะครับ นี่ครับ หอมใหญ่ นี่ครับ ผักคะน้ายังไม่ใส่นะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ น้ำมันสีเหลืองสวยมากนะครับ น้ำมันนี้ ปราศจากความอ้วนนะครับ พอดีคุณอาเขากิน เขาบอกว่าอย่าใส่น้ำมันมากนะครับ เราต้องไม่ใส่น้ำมันมากนะครับ เอาล่ะเราใส่คะน้านะครับ นี่นะครับ กลายเป็นผักผักรวมไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผักนี้เราใช้ผักโครงการหลวงนะครับ เราอยู่อำเภองาวแต่สั่งผักมาจากเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เอาเส้นใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่เส้น ใส่เส้นลงไป รู้สึกเส้นจะน้อยกว่าผักนะครับ เอาละ เรามาปรุงกัน เริ่มจาก ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว นะครับ อย่างดีเลยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ นี่ครับเริ่มเป็นผัดซีอิ๊วแล้วนะครับ แล้วใส่น้ำตาลด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ง่ายนิดเดียวทำกับข้าว กินที่บ้านอร่อยจังนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหม ของเหลือก็ทำได้นะครับ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ผัดซีอิ๊ว ของเหลือจากวันเสาร์นะครับดูสิครับ แสนน่ากินจังเลยผัก คะน้าต้นหอมญี่ปุ่นของแปลกนะครับลองมากินดูเห็นไหมครับโกวัฒน์ Food Channel นะครับ